คุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณพี่ประคองค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครบอกว่า รับผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอสีดำ1ชิ้นคุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ490บาท ราคาชิ้นละ490บาทวันนี้นะคะนุ่นก็มีถุงผ้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรี1อันด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขนาดหน้าผ้า100ความยาวอยู่ที่180เซนติเมตรสามารถตัดเสื้อได้1ตัวค่ะ ดังนั้นถ้าคุณลูกค้าจะนำไปตัดชุดนะ อย่างเช่นอยากตัดเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าต้องสั่งซื้อ2ชิ้นนะ2ชิ้นวันนี้980บาท2ชิ้นวันนี้980บาทนุ่มก็มีผ้าขาวม้านะคะ พร้อมนะคะริบบิ้นแถมให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย จะรับ1ชิ้น490บาทนะคะ คุณลูกค้าจะได้รับถุงผ้านะคะ พร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรี หรือว่าจะนำไปตัดชุดคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นเสื้อกับผ้าถุงเสื้อกับกระโปรงหรือว่าจะไปตัดเสื้อกับกางเกง หรือว่าจะไปตัดเป็นชุดเดทยาวเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ2ผืนเลยค่ะ คุณลูกค้าสั่งซื้อ2ผืน2ชิ้นวันนี้980บาท คุณลูกค้าจะได้รับผ้าขาวม้าพร้อมริบบิ้นแถมให้ฟรีด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยวันนี้ขอขอบพระคุณคุณพี่ประคองอยู่เขตวังทองหลางกรุงเทพมหานครเลือกซื้อเลือกช็อปผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ490บาท สามารถนำไปตัดเสื้อได้1ตัวค่ะ แล้ววันนี้คุณลูกค้าขาเรามีผ้าไหมแท้ทอมือ เรามีผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวหนา คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวบาง เป็นเนื้อผ้าที่พอดีสวยพอดีใส่อัดผ้ากาวได้เลย เพราะว่าผ้าอบนิ่มมาให้เรียบร้อยแล้ว ผ้าอบนิ่มมาให้เรียบร้อยแล้ว ได้ผ้าไปแล้ว คุณลูกค้าอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นวาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า100 ความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรคุณลูกค้าคะราคานะคะ ชิ้นหนึ่งแบบนี้สามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยค่ะนะ1ชิ้นแบบนี้สามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาราคาชิ้นละ 1,500 บาท ราคาชิ้นละ 1,500 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยผ้าไหมแท้ผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายไม่ร้อนคุณลูกค้าคะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไป ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเมื่อวานที่นุ่มใส่สีเหลืองดอกคูณเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ เป็นผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอขอบอกก่อนว่านุ่มซักเครื่องเลยนะ ซักเครื่องแล้วก็รีดเองด้วยซักเครื่องแล้วก็รีดเองด้วยนะคะแต่ผลิตภัณฑ์ซักผ้าที่เราใช้ควรเป็นสูตรน้ำไม่ใช่สูตรผงค่ะคุณลูกค้าคะเป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรน้ำก็คือซักเครื่องได้เลยผืนนี้สีดำผืนนี้สีดำเป็นผ้าไหมแท้นะเป็นผ้าไหมแท้ทอมือ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยขนาดหน้าผ้านะคะ100นะคะความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรราคา1ชิ้นแบบนี้สามารถตัดเสื้อได้1ตัว ราคา1ชิ้นแบบนี้ 1,500 บาท ถ้าให้ทางร้านตัดเสื้อให้ด้วยวันนี้ 2,500 บาทค่ะ 2,500 บาทนะคะค่าผ้าพร้อมค่าตัดอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะแต่ถ้าเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าคะราคาค่าผ้า 490 บาท ตัดเป็นเสื้อด้วยราคาตัวละ 1,390 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ คุณลูกค้าสะดวกซื้อเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอ หรือว่าคุณลูกค้าชอบงานพรีเมียม ชอบผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก็มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกัน คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 แล้วเราไม่ได้มีแค่สีดำเรายังมีอีกหลากหลายเฉดสีให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้ด้วย เดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมกันต่อนะคะ กับผ้าไหมแท้ทอมือ2ตะกอว่ามีเฉดสีอะไร ให้คุณลูกค้าได้ชมได้ช็อปกันบ้าง เดี๋ยวรอดูรอชมได้เลยคุณลูกค้าขาฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณคุณพี่ประคองค่ะ คุณลูกค้านะคะ อยู่เขตวังทองหลางค่ะ กรุงเทพมหานครเลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามา 1 ชิ้นวันนี้ 490 บาท ผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง 3 ตะกอ ราคาชิ้นละ 490 บาท แถมฟรีถุงผ้าพร้อมริบบิ้นสวยๆแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีด้วยขอบพระคุณมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจจะรับกี่ชิ้นนะคะ ก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยขอบพระคุณมากๆจ้า